แช่แดสวัสดีค่ะอยู่กับรถม้าพาทัวร์และดิฉันอ้นสี เอ็ม ซี สวยแสนสาวและ
ฮัลโหลวิสกี้ใจจี้ค่ะ
มาทำไมเนี่ย
มาเที่ยวอ่ะไม่ได้หรอ
ไม่ได้นี่เป็นรายการฉันรายการเธอไปเมื่อไหร่
ก็มาแจมนิดนึงอุตส่าห์เปลี่ยนชื่อเป็นวิสกี้จอยจี้ตอนกลางคืนแล้วเนี่ย
เพราะเป็นคนมักนะคะเป็นเป็นสายมักนะคะนี่วันนี้เราอยู่ไหนกัน
<laughs> ค่ะ ตอนนี้เราอยู่พะเยา
พะเยาเขามีอะไรดี
พะเยาเขามีของกินที่เที่ยวเยอะแยะมาก
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่
Mellow
เออแล้วทำไมเราต้องมาที่นี่เพราะว่าเจ้าของบอกให้มา
Up <laughs> ไม่ใช่เราจะมาเองเราบอกเขาเองเราบอกเขาเองว่าเราจะมา
อ๋อ แล้วเขาเมาส์มาว่าที่นี่เนี่ยคนเต็มทุกคืน
ว่า เออ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากมาดูว่าเต็มจริงหรือเปล่าที่สำคัญคือเจ้าของเขาก็บอกว่ามาเร็วๆหน่อยนะเราก็เลยมาสักทุ่มหนึ่งเลยนะ
เต็มจริงเปล่า เออ <laughs> มาช่วยเขาเปิดร้าน
มันจะก็เปิดร้านอ่ะวันนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้สองคนเราจะไปตะลุยกันที่ร้านเมโลอา
Mellow Up
จังหวัดพะเยาเพราะฉะนั้นตามมาเลยค่ะพอมาถึงแล้วต้องตรวจบัตรนะคะ
มาแล้ว ตรวจบัตรก่อน
ตรวจบัตรนะคะแต่ว่าเราคงไม่ต้องตรวจแล้วนะคะ
อายุไม่ถึงยี่สิบปีห้ามเข้าไปแล้วนะบ๊ายบาย
สลีดสลีดมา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 
<laughs> เกินไม่สองหลับ
วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันช่วงต่อไป
ใช่ค่ะ
เราจะไปถามด้วยว่าพะเยามีอะไรน่าเที่ยวด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่มาเจอกันใหม่
เราต้องรีบเข้ารายการก่อนนะคะก่อนที่สภาพจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะแต่
ทำไมคะ
เพราะว่าที่นี่ของเขาดีมากเลยนะคะ
มากมากเริ่มต้นที่ของดีที่นี่ก่อนละกัน
พะเยา พะเยาแรงมากแล้ว Mellow Up ดีมากเพราะอะไรมาดู
แม่
เอ
อุ้ยน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักอะชื่ออะไรอะ
ชื่อกองครับ
ก้อง
ครับผม
ชื่อน้องก้องถามหน่อยมาพะเยาต้องไปที่ไหน
ถ้าไม่ใช่กลางคืน
ถ้าไม่ใช่ที่นี่
บนมอครับ
มีอะไรมีอะไรบนมอ
มีคนหล่อครับ
มาพะเยาคิดถึงหน้ามอถ้าพูดถึงลำปางคิดถึงอะไร
รถม้าครับรถมา
รถมา เดี๋ยวมีของรางวัลแจกให้
ของรางวัลกับรถม้าพาทัวร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องเลยค่ะ
สตางค์ค่ะ
มากับใคร
มากับเพื่อนแฟน
คนไหนแฟน
เออมีแฟนแล้ว
แฟนได้แฟนแล้วแต่ตอนตู่ต้องอุดหนุน
ล้อเล่นล้อเล่นวันนี้อยากจะมาถามว่าถ้าเป็นเวลากลางวันเราจะไปที่ไหนถ้าไปเที่ยวพะเยา ไปพบแม่ก็กวานค่ะไปกวานพะเยาไปกวานพะเยาพี่อ้นน้องบอกว่าไปกวานพะเยา
ร้านไม่เอา
ใช่
เราไปมาแล้วเจ็ดกินเต้นได้เกกุ้งเต้นรู้จักจังหวัดลำปางปะ
รู้จักค่ะ
ลำปางนึกถึงอะไร
วัดค่ะ
วัดอะไรคะ
วัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะ
อ่ะถูกต้อ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อปุ้ยค่ะ
น้องปุ้ย มานี่บ่อยปะ
อาทิตย์ละสองสามวัน
โอ้อาทิตย์ละเจ็ดวันเนาะ
ทำไมมาที่นี่บ่อยอ่ะ
มาปลดปล่อย
มาปลดปล่อย วันนี้ปล่อยไปยัง
พี่ก็ยัง พี่ก็ยังไม่ได้ปลดปล่อย
อยาก อยากจะถามว่าตอนกลางวันนะคะไปเที่ยวที่ไหนกัน
กลางวันนะ
กวนครับ
กวานพะเยา
ไปกวานไปทำอะไรอ่ะ
ไปบา
ไปหาอะไรกินไปนั่ง
ไอติมอร่อย ร้านนวดดีก๋วยเตี๋ยวเลิศ
เลิศครับ
แล้วถ้าสมมติว่าน้องไปลำปางคิดถึงอะไร
เออ
กินวัดพระธาตุลำปาง
เอ
เออ
อวัดพระลำปางหลวง
วัดพระธาตุลำปางหลวงนี่เป็นอะไร
เคยได้ยิน น้องบอกพี่ก็เป็นวัด
วัดพระธาตุลำปางหลวงก็เป็นวัดสิ
ก็เป็นวัด
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค อ่ะโอเคโอเคเอาให้เอาให้เอาให้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะเอามือให้หน่อยผมมือเย้
บ๊ายบายก็หน่อ ย และแล้วเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือผู้ชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรลูก
ชื่อน้องเวฟครับผม
เวฟ
อยากขี่เว
อยากขี่เวฟอยากซ้อนเวฟว่ะถ้ามาพะเยาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสักหนึ่งที่ที่ไม่ใช่ที่นี่
ฟ รู้เลย
ไม่ใช่กวานพะเยา
ไปตองครับผม
ไปตองคืออะไรอ่ะ
มันเป็นร้านเหล้าเหมือนกันครับพี่
อ๋อ แล้วทำไมเราไม่ไปร้านนั้น
ร้านนี้แอบสนุกกว่า
ถ้าสมมติว่าเป็นกลางวันนะถ้าเป็นกลางวันเป็นกลางวันไปไหน
ผมยังไม่ค่อยแน่ใจอะว่ามันมีเยอะ
งั้นก็ไปมอพะเยามาพะเยาแล้วกัน
มอพะเยามอพะเยามีอะไรดี
สาวดีครับ
เย้ เย้
อ๋อพี่ไม่ไปค่ะ ถ้าไปสาวดีพี่ไม่ไปค่ะ
เย้ ถูกใจตากล้องนะคะตากล้องบอกใช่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 
โรงอาหารคณะอะไรกับข้าวอร่อยสุด
น่าจะเป็นผมแล้ว
เฮ้ย
ถามว่าโรงอาหารคณะอะไรอร่อยสุดผมหรอผมอร่อยสุดครับ
เออผมเลยทีเนี้ยน้องอยู่แพร่ถ้าพูดถึงลำปางอ่ะคิดถึงอะไร
คิดถึงอะไร
สาวๆแล้วกันนะพี่
สาวๆลำปาง
เออสงสารลำปาง
นี่ไงสวยปะ
สวยใช่ไหม
สวยครับ
หนูดูยังไงอะลูกหนูโอเคใช่ไหมโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเวฟขอบคุณค่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยตอนนี้เราอยู่ด้านหน้า
หน้าร้าน
หน้าร้านเพราะว่า
เพราะว่าเสียงเราเริ่มแหบ
มันเริ่มเริ่มมาดังแล้วนะเจ้าเริ่มมาดังแล้ว
เริ่มไม่มีแล้วเริ่มไม่มีสติในการพูดคุย
เอาไปไหนแล้วคะคุณพี่ไปไหนอะ
เอาคนนี้เหรอคนนี้เหรออ่ะคนนี้
มีใครเคยบอกว่าหน้าเหมือนพี่กิตทีแมนดาว
ไม่มีครับ
พี่นี่แหละ
พี่คนแรก
ไม่ป้าคนนั้นนะบอก
<laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อโจครับ
โจ
โจ
โจ โจเนื้อคู่ประตูถัดไป
เออ
โจมาทำอะไรที่นี่
มาเป็นการ์ดครับผม
มาเป็นกาดเป็น
เป็นกาดเป็นมานานหรือยังคะ
อ่าตั้งแต่ร้านเปิดครับ
เป็นกาด
เปิดเปิดมานานหรือยัง
เปิดมาเกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้ว
ปีเป็นกาดนี่ขายอะไรอ่ะขายผักขายจีน
คนละกาดคนละ
ตรวจบัตรเฉย
อ๋อตรวจบัตรอย่างพี่อ่ะหนูจะตรวจบัตรไหม
ๆตรวจครับตรวจบัตร
ทำไมอ่ะ
อุ้ยตรวจสิตามกติกาและกฎหมายก็ต้องตรวจเออแล้วที่นี่ต้องห้ามอายุเท่าไหร่เข้าไปคะ
ไม่ถึงยี่สิบห้ามเข้า
ไม่ถึงยี่สิบห้ามเข้าเลยนะคะห้ามเลยห้ามเลยนะคะอย่างพี่เนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบพี่เข้าได้ไหม
อ่าห้ามห้ามเลยห้ามเลย
พี่น่าจะเกินแล้วครับ
โทรหาเบนเหรอเบนจัดการการคนนี้ก็เป็นโอเคโทรหากำลังพี่เป็นนักท่องเที่ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนแนะนำบ้างที่ไม่ใช่ร้านเราเอากลางวันกลางวันเลย
คำถาม กลางวันกลางวันกลางวัน
คาเฟ่อะไรก็ว่ากันไป
กวานพะเยา
กวานพะเยาหนึ่งล่ะเพราะอะไรอ่ะ
ไปทำ กวานพะเยาเพราะอะไร
ก็มันเป็นแบบที่เที่ยวแบบ
เป็นแลนด์มาร์กเงี้ยเนาะ
เราเป็นคนพะเยาปะ
คนพะเยาครับ
มีคาเฟ่อะไรแนะนำปะ
พะเยา
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผม
ผมไม่รู้
อ่ะ แล้วถ้าไม่ใช่กวานพะเยาจะไปที่ไหนได้อีก
เพราะพระเจ้าตนหลวงเหรอเจ้า
ครับ
วัด
พระเจ้าตนหลวง
วัดวัดอะไร
มันมีวัดม่อนพญานาคอยู่
อยู่ตรงไหน
ภูกำภูกำยาวครับ
อุ้ยสวยปะ
ภูกำยาว
สวยครับ อยู่ใน TikTok เต็มเลย
วิวดีเลยจ้า
หรอไปทางเดียวกันกับภูลังกาไหม
ไปทางเดียว
เออ
อ๋อ อ่ะที่อยู่ลำปางไปลำปางนึกถึงอะไร
ตอนไปเหยียบลำปางครั้งแรกอะตอนกี่โมงเห็นอะไรอย่างแรก
เห็นอะไรที่วิ่งบนถนนมีไหมเนี่ย
เห็นรถม้า
อ่าโอ้โหกูกูใบเต็มที่เลยนะคะเนี่ยกูไปอ่านเต็มที่เลยนะคะกูใบเต็มที่เลยนะคะอ่าแจกรางวัลแจกรางวัลบายบายกล้องหน่อยไหนบอกอย่าล่นไง
เออ มามามา วนแมนเดินเร็วไง
อ๋อดูเร็วดูเร็วดูเร็ว
เออเดินเร็ว
ดีนะผู้ชายเขาดีอ่ะผู้ชายเขาดี
วนวนหนึ่งรอบดีอ่ะดีวนวนวนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบ
อ่าแล้วก็จมเจ็บหัวเข่า
เป็นไงคะอืม
ด้วยความที่อยู่ใกล้ใกล้สถานศึกษาไว้นั้นก็จะเป็นนักศึกษาค่อนข้างจำนวนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่บอกก่อนว่านักศึกษาที่อายุยี่สิบขึ้นไป
ใช่นะคะจะมามาเป็นเฟชชงเฟชชี่เข้าไปอายุสิบแปดสิบเก้าไม่ได
อืม ไม่ได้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 นะจ๊ะผิดกฎหมายนะจ๊ะ
้ เออฉันอาจจะติดคุก
เออ
นั้นวันนี้ต้องขอบคุณน้องจอยก่อนเลยที่ว่ามาแอลเป็นหมู่กันโอกาสหน้าเรามา guest กันใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่แล้วค่ะถ้าใครมีโอกาสมาพะเยาอย่าลืมมาร้านนี้ Mellow Up
แมวโลอา
หน้ามอพะเยา
ฝากไว้ด้วยกันละกัน ใช่นะครับเพราะว่าที่ต้องมาเพราะว่าเจ้าของน่ารัก
ใช
เออซึ่งวันที่เรามาเนี่ยเจ้าของก็ไม่อยู่ด้วยนะไม่เลี้ยงเราเลยวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้สนุกสนานมากมายจะเจอกันใหม่ในทริปต่อไปวันนี้อ้นสี่
่ <laughs>
เอ็ม ซี สวยแสนสาวและ
วิสกี้จอยจี
ลาไปก่อนเจอกันใหม่วาระโอกาสต่อไปขออนุญาตบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
ปากมากเลยสวัสดีค่ะ